อุ๊ยอย่าตะกะลูก
แม่อะไรนะแม่อะไรนะลืม
อย่าตะกะ
แม่แก้ว
แม่คำแก้วจ้า
แม่คำแก้วบุ๋มถ่ายรูปให้แม่คำแก้วหน่อย
ถ่ายรูปแล้ว
แม่กินเป้าแปล ก็ยังเต็มมืออยู่ สวัสดีก่อนเร็วดัง
เฮ้ยดีค่ะ
ไอ้เจ้านั้นเสียงดีขี้อ้อนขี้ขอ
เออ
ขอจนตัวกลมหมดแล้ว
ข้าง ข้างในนี่อีกเนาะโอ้
เยอะอ่ะสามสิบกว่าเชือกอ่ะในปางนี้น่ะ
จ้า
เออแต่พวกเขาหนุ่มๆหน่อยเขาก็ไปทำงานกันได้ข้างนอก
อืม อืม
ไม่เหมือนตากับยายไปไม่ได้กับเขาแล้ว อ้าวคือเป็นจังสันเนาะวันนี้เนาะมือกล่องเอ้ยข้าพเจ้าจะได้ลูกคนเนาะนี่เนาะมันนี้เนาะ
เร็วๆทายเร็ว
แม่นมาได้ท่ายที่มั้งเอาเอาใหม่ก่อนเถอะ
ๆทำไมไปเอาให้พวกนั้นกินเลยเออเราคนได้เดินใจเป็นกำลังเด้เกินอ่ะปล่อยดาเปลี่ยดาเชิงยิงเด้อเกิน
ๆให้คนละนิดคนละหน่อย
โต เนี่ยมีกำลังนาดาจอ
ขอบคุณผู้ใหญ่
หนักกัน
ลือแล้ว
ใจดีนะคะ
น่ะหนักกันน่ะ
ที่เอาผลไม้มาฝากแม่คำแก้วและแม่วาวีทุกๆเชือกเลยค่ะที่นี่ค่ะได้กินกัน
อืม
ขนุนเต็มตะกร้าเลยค่ะ
ไปให้ ลูกสาวก่อน
ไหนลูกสาว
อืม
ลูกสาวไหนชื่ออะไร
ดูดิตัวเล็กนะ
ชื่อดอกคูณน
ดอกคูณ
เอาไปให้ด้วยได้ไหม
นอยู่นู่นค่ะ
ได้ไปเลยไม่เป็นไรหรอกตัวนั้น
อ่า เอาวันถ่ายรูปด้วยขอบคุณ
อืม
ใจดีเอามาให้
ว่าจะถูกลอตเตอรี่สักหน่อยจะได้ขนมาทั้งสิบคันล้อ
โอ้ยงวดหน้างวดหน้าเอาใหม่ เดี๋ยวแม่แก้วจะได้กินกล้วยเยอะ
แม่อะไรเนี่ยแม่อะไร
ไม่เป
ๆแม่แพรขอดีดีๆอ่ะ
อืม
ให้แม่แพรสักอันที่ให้เขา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 ขอไง
นะ
เข้าไปเลยครับ
เสียงเขาดีอ่ะ
มา
เสียงเขา
หวัดดี
เอ้
ดีอ่ะ
ก่อนเร็ว
ยจ้าก่อน
จ้าก่อนเร็ว
จ้าก่อน
เสียง
ไม่เขาเขามีอยู่
คืนอยู่เออ
อืม
เขียวอยู่
ถืออยู่ในมือ
แม่จ๋า
หวัดดีก่อนเร็ว
จ้าไหม
หวัดดีแม่ก่อนเร็ว
เอาอีกไหมเนี่ย เอาอีกเปล่า
ไปดูเขาทำอื่น
เอา เอาไหมอ่ะ
ก็มีอยู่
นี่อยู่เอามากินก่อน
เออคนนี้คนนี้ดีเว้ยเฮ้ยนะ
ไม่ตะกะ
ไม่ตะกะนะ
ไม่เหมือนเจ้าโชค เจ้าโชคนะคว้าแบบน้ำลายไหลอะเวลาเขากินอะ
เออ
เร็วกินเร็วๆลูก
เร็วๆ จะได้เอาไหม
เร็ว ได้กินหน่อยเร็วเร็วใจเย็นจังเลยนะ
อืมแม่
ไปทาไว้โอ้ยชิงตู้ด้วยเล็กๆ
ทำไมอะร้อนใน
ยังก็คือได้ตรงน้องน้องปัว
เหรอ มันท้องจริงเหรออาหวันโอ้ท้อง
ไม่รู้อ่ะผมก็ยังห้าสิบ
ครับเอาอย่างนั้นจะให้กินอ้อยนะ
เออผมยังไม่ให้กินเลย
อันนี้เหรอคะของ
ครับมันทับมาไงปีหนึ่งแล้ว
มันสงสัยอยู่อ่ะ
มันสงสัย
อืม
มันสงสัยอ่ะ
แล้ว โอ้โหอันนี้ร้านกู
อุ้ยใครเอามา
เขาเลยวิ่งเล่นเมื่อวานนี้
โอ้
รถถอยเหยียบหมดนู่นน่ะตัวใหญ่โน่นเตงอยู่นั่นเพราะว่าใครไปแกะโฟมเตะหมด
พวกมันนะเตะเล่น
มาหวัดดีก่อนเร็ว
เนาะโอเค
หวัดดีสิสวยนู่นทางนู่น
นี่นี่เอานี่นี่
ไม่เอาพ่อมาให้ทางเนี้ยทางนู้นหวัดดีก่อน
นี่ นี่เอาเอานี่นี่
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีสวย
จ้าก่อน
ตาก่อนสิสวย
เอ้
เออ
ยสวัสดีจ้า
เออเอาทางนู้นลูกอันนี้ให้ลูกสาว
น้องหน่อย
เออ
อืม
จับหน่อยนะ
จับเลย
อืม
จับได้ไหมแพรจับได้ดู
จับหน่อยนะคะ
อืมก็จับได้
ตามาสิที่อ่อนจะตายยังยังยังตี
โอ้ ย
เนาะ
นะ
ตาดิ
เออดูตาเขาดิ
ตีตรงนี้มันสิ
ไปให้ลูกสาวนะ
อืมเอ๊ะ
อันนี้ตัวเล็กตะกี้น้องโชคปีนึง
นี่เหรอคะ
อ่าแต่ของนี้เราไม่กล้าเข้า
โอ้เยอะแยะเลยนู่นข้างในยิ่งเยอะ
ทางนี้ทางนี้ ของเขาไม่กล้าเข้า
อืม
ตัวเล็กไม่เข้าสิอืมเหมือนไอ้โชคเลยแหละ
ไอ้โชคไอ้โชคมันเนี่ยขนาดหนูไปใกล้หนูเอาเอาอันนี้ให้มันมันยังแบบ
สวัสดีที่สวย
น่ะ
จ้า
ครับ
จ้า
หอมแก้มก่อน
จ้า
หอมแก้มก่อน
ไหนของเจ้า
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนที่สวย
น้องดอกคูณขอบคุณกันสิลูก
ไปเล่นน้ำไหนมาตัวเขียวเลยนะ
มันร้อน
ช่วงบ่ายร้อนเอาดอกคูณสวัสดีสวยก่อนสิลูกขอบคุณค่ะ
เออค่อยๆกินหน่อยลูก
ขอบคุณนะคะที่เอาขนมมาให้หนูกินค่ะ หวานติดใจจังเลย
โอ้โหนี่นี่เอาเอานี่เอา
สวัสดีก่อน
จ้าก่อน
เออ
อืม
อ่ะ
เลี้ยงไหม
ตัวกินก่อนอันนั้นอ่ะ
กินก่อนอัตตะอยู่แล้ว
กี่ปีแล้วนะคะเนี่ย
แปด
แปดเริ่มจะเป็นสาวแล้ว
เริ่มเป็นสาว
จะเป็นสาวแล้ว
อื้อหือเคี้ยวอยู่โอ้ยอยากเอามาให้เยอะๆด้วยเนาะฉันกินอย่างนี้แล้วนะ
กินกินดีชอบ
อืม พูดนะพูดบุ๋มดูให้หมดเลยนะข้างข้างหลัง
เยอะเนี่ย มีทานของเรา
อืม โอ้
เราจะทางนี้มันสาม
เฮ้ย
ได้เชือกเนาะ
เฮ้ย นักเลงไหนวะเนี่ย
มาเรียกเจ้านี้นะเอง
นักเลง ตรงนั้นเข้าใกล้ไม่ได้
ไม่ได้นะลูก
งายท้องเลยนะเลง
อะไรลอยมา
เออเอาพี่อย่าเอามาให้กินอยู่
เดี๋ยว
ขอโทษ ขอโทษ นักเลงอ่ะ
นู่น
ต้องเอามาให้เขากินแล้ว
ลุงก็เอามาให้กินอยู่
ของลุงก็เข้าได้อยู่อ่ะ
ไม่งั้นเขาไม่ไม่ยอมแล้วน่ะนักเลงอ่ะ
ลุงก็เข้าได้อยู่
ตกงานทั้งนั้น
ใช่ ใช่ตัวที่อยู่ตรงในตรงนั้นหรือเปล่าคะเนี่ยที่ตรงตัวเนี้ยที่ที่อยู่ตรงตรงเนี้ยตรง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางเข้าเนี่ยเป็นคนละตัวใช่ไหม
คนละตัว
เพราะว่าตัวนั้นแหละมันเคยไอ้นี่อยู่
น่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 เห็นไหมน่ะ
เอ๊ะ
เห็นไหมน่ะ
อืม
หลุดมือ
บอกยาแล้วว่าเธอพี่ไหม
อืม
เจอไม่ใช่ไม่ได้ กินแล้วอร่อยจังเลยอู้ยตาย
โอ้ยแสบเด้เนาะ อืม
ช่วงบ่ายไม่มีร่มไงเหมือนน้องโชคเลยช่วงบ่ายไม่มีร่มน้องโชคก็ร้อนอะไรดีๆทำหลังคาเนาะลูกเนาะอยู่กับโชคเนาะสองตัวให้อยู่ด้วยกันเลยโอ้ยเรากินไม่สู
อ๋อ
อืมเออ
สุดยอด
ใครไม่ยากหรอก
เด็กก็ยังเด็กนะ
เออ
กินเหมือนเด็ก
เนาะ
เหมือนก็เราเด็กก็เหมือนเด็กอะ
เด็กก็คือเด็กก็กินกินแบบมูมามอ่ะกินแบบเลอะเทอะ
เออ
แบบเลอะเทอะ
อืม อืม
นี่ก็แบบกินกับกระเทียมเลย
อืม
อันนั้นเขาแก่แล้วเหรอคะ
นี่ก็เขาก็อายุเยอะแล้วแหละตัวผู้งาเดียว
งานเดียว
เฮ้ยเหรอ
ถ้าไม่ได้เดินไปดู
เยอะเหรอ
มาทางนี้นะอย่าไปทางนู้นนะมาทางนี้ มาใกล้ใต้งาเดียว
อ๋ออ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ต้องกลัวเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเราไม่ทำอะไรหรอก
ไม่มี
เรียกว่ามีของกินมีตาม
อะไรไม่มีเนื้อมันจะปิ้นออกมาเห็นไหมมันจะแทงออกมาจากงา
แล้วทีนี้เขาเจ็บไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้าไม่รู้นะมันอาจจะเจ็บมั้งหรือถ้าถ้ามันถ้ามันไม่เน่าไม่เจ็บมั้งเนาะอาวันมันเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บไหม
มันมันเจ็บไหม
ไม่ไม่ไม่เจ็บหรอก
เออเพราะมันเป็นมันเป็นเนื้อที่ไม่ได้เปื่อยอะมันออกมากลางกันกับกับงา
หรอก
อ๋องาเขาแตกเหรอคะ
แข็งนะ
งาแตกคราวนี้เนื้อมันก็เสียบออกมาด้วย
น่ะ อืม
สมัยก่อนเนี่ย พวกทางภาคเหนือก็ตัดแล้วตัดจำงวงมันเนี่ย
เออตัด
อืม
มันจะมีเนื้องอกใช่ไหมเนี่ย มันจะมีเนื้อ
ค่ะ
เออมันก็ไม่งอกมาด้วยกัน
งอก ถ้าตัดไม่ถึงมันมันก็จะงอกมาเรื่อยๆเรื่อย
อืม
อันนี้เขาตัดสั้นเกิน
ๆอันนี้ตัดจำสั้นจนถึงเนื้อมันไง
เออ ตัดจนเนี่ยนะ
โอ้
เอามาจากนี้นะ
ทีนี้ก็เนาะน่าสงสารมันที่แหละทีนี้นะ
แต่เขาไม่ปวดก็ยังดีหน่อย
เออแต่เขาน่าเขาจะงาน
อืม
อีกข้างหนึ่งมันหักเหรอคะหรือว่าเขาตัด
เขาตัดไง
เขาตัดแล้วมันไม่
อ๋อ
ตัดแล้วมัน
งอก เขา
อ๋อ
มันไม่งอกอ่ะทีนี้มันก็
ตัดสั้นเกิน
อ๋อ
เน่า
มันเน่าคราวนี้มันก็ไม่ออกคราวนี้มันหายแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ออก
เดี๋ยวก็เน่าไป
เยอะ
โอ้
เยอะเลย
สามสิบห้าเชือกสามสิบหกเชือกมาใหม่อีก
ดูดิ
น้องมีมาใหม่อีก
มาขอพักอาศัย
อ่า
พักเฉย
อันนี้แม่ดับคูณก็มาขอพักเฉยๆเหมือนกันเนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันเจ้านี้
เลย
ไม่มีที่ไปจะไปอยู่กับเดวินก็ไม่มีเงินเดือนย่าไม่มีกิน
แถวพัทแถวพัทยานี่ออกมาข้างนอกหมดแล้วใช่ไหมคะแถวพัทยา
ออกมาข้างนอกยังไงนะ
เนี่ยออกมาแถวแถวเราเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมที่อยู่ในในพัทยา
ๆไม่ไม่ไม่ถ้า
ไม่
เขาก็อยู่ที่เดิมเหรอคะ
ลมไป
อืม
เขาก็อยู่ที่เดิม
บางคนก็มีที่ผูกที่มัดที่มีที่ผูกหญ้าเขาก็กลับบ้านใช่ไหมคนที่ไม่มีที่ไปอย่างเราเนี่ย
เดี๋ยว อืม
ก็จะอยู่เยอะนะ.